เสียตังค์น้อยมากๆเลย ใครเป็นบ้างที่สิวนั้นขึ้นที่หน้าของเราไม่พอยังขึ้นที่หน้าอกข้างหลังแล้วก็ตูด <laughs> วันนี้จินจะมาแชร์วิธีการรักษา สิวที่หน้าอกแล้วก็ที่หลังนะคะที่จินเนี่ยเคยเป็นแล้วก็หาวิธีนู่นนี่นั่นมารักษานะคะโดยที่เสียตังค์น้อยมากๆเลยสำหรับคนงบน้อยนะต้องดูนะอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะโอ้ยดูก่อนเรามาดูที่สาเหตุของมันก่อนนะทุกคนก็คือว่าการเกิดสิวที่หน้าอกหรือว่าที่หลังเนี่ยอาจเกิดจากพันธุกรรมนะคะซึ่งพ่อหรือว่าแม่ของเราอ่ะเป็นหรือว่าญาติพี่น้องของพวกเราอ่ะเป็นเราก็เลยดึงพันธุกรรมนั้นมาใช้กับตัวเราเองลูกไม่รักดีใช่ไหมสองเนี่ยอาจจะเกิดจากการกินของเรานะทุกคนอย่างจินใช่ไหมจินก็ถ้าจินกินนมอ่ะ สิวก็จะขึ้นเว้ยแปลกปะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันผิดปกติหรือว่ามันปกติวะก็กินนมไปแล้วก็สิวก็ขึ้นอะไรเงี้ย ไม่เข้าใจ3นะคะอาจเกิดจากการที่เราอะไปทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือกิจกรรมที่ทำให้เหงื่อออก แล้วทำให้เสื้อผ้าของเราอะ เปียกเหงื่อใช่ไหมคะเสร็จแล้วก็ไม่ยอมไปอาบน้ำปล่อยให้เหงื่อมันแห้งติดเสื้อผ้าไปอะไรเงี้ยนั่นแหละมันจะทำให้เป็นสาเหตุของการเกิดสิวที่หลังอย่างที่4นะคะก็คือแล้วแต่คนละกันคือมันเป็นที่ฮอร์โมนของวัยรุ่นของพวกเรานั่นเองนะซึ่ง การเป็นสิวที่หลังหรืออะไรเงี้ยอาจจะเป็นตั้งแต่อายุ15นะคะถึง22ปีกันเลยทีเดียวแต่ว่าถ้าแก่ไปแล้วมันจะไม่เป็นแล้วนะทุกคนมันอาจจะไม่เป็นแล้วเพราะว่าฮอร์โมนเนี้ยมันแบบพอละคือตอนวัยรุ่นใช่ไหมมันก็คือฮอร์โมนกำลังพุ่งพล่านอะไรประมาณนี้ มันก็เลยเป็นสิวที่หน้าที่หน้าอกแล้วก็ที่หลังได้นะคะไม่ต้องไปซีเรียสนะทุกคนเดี๋ยวมันก็หายไปเองนะคะ
นะคะ
โอเคทุกคนเรามาดูวิธีการรักษากันนะก็คือวิธีนี้เป็นวิธีที่จินใช้เองแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ผลกับทุกคนหรือเปล่านะคะแต่ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่จินใช้เองแล้วก็มันหาย จินทำแล้วมันหายโอเคป่ะ มันหาย โอเควิธีแรกนะคะก็คือการเลือกทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพเลือกทานผักผลไม้ที่มีกากใยสูงเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยขับถ่ายทุกวันใช่ไหมคะแล้วก็ ไม่ทำให้ ร่างกายของเราเก็บสะสมของเสียไว้ ของเสียเนี่ยมันจะทำให้เกิดสิวได้นะทุกคนอย่างที่สองก็คือการเลือกผลิตภัณฑ์สระหนังหัวของเราเนี่ยที่ไม่มีซิลิโคนผสมอยู่ซึ่ง ผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีซิลิโคนผสมอยู่เนี่ยจินนะสามารถเลือกได้แค่ไม่กี่หนเองทุกคนคือแบบว่ารำคาญแล้วก็แบบ มันยากอะ่ะก็เลยไม่ได้ดูไม่ได้โฟกัสในเรื่องนั้นแต่มาโฟกัสในเรื่องที่ เวลาสระผมนะทุกคนพยายามที่จะสระแบบนี้คือแบบเนี้ยมันจะทำเนี่ยถ้าแบบเนี้ย มันจะทำให้แชมพูของเราอะหล่นไหลร่วงมาทั้งหน้าแล้วก็คอแล้วก็หน้าอกหลังอะไรเงี้ยโดนหมดจ้าพวกผลิตภัณฑ์พวกเนี้ยที่มีซิลิโคนอยู่มันจะทำให้ไปอุดตันรูขุมขนที่หลังที่อกที่หน้าอะไรเงี้ยมันจะทำให้เกิดสิวนั่นเอง เพื่อนๆพยายามสระผมแบบนี้นี่จะทำให้ดูนะ จะทำให้ดูคือเพื่อนๆนะก้ม หัวอย่างนี้นะเห็นไหมอ่ะ นี่นะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆก้มอย่างนี้แล้วก็ใส่อย่างนี้เอาพยายามที่อย่าให้พวกแชมพูอะไรเงี้ยไปโดนที่หลังหรือว่าโดนที่หน้าอกเกินไปนะคะมันจะได้ไม่ต้องเป็นสิวจริงจังอะไรประมาณนี้ขั้นตอนที่3นะคะก็คือว่าหลังจากที่สระผมเสร็จใหม่ๆนะคะให้ทุกคนเนี่ยเอาผ้าขนหนูม้วนผมไว้ก่อน <laughs> มันเข้าจมูกแล้ว โอ้ย ให้ทุกคนนะเอาผ้าม้วนผมไว้ก่อนหรือว่าเอาผ้าขนหนูมาโปะ มาวางไว้ที่ไหล่ของเราเพื่อไม่ให้น้ำที่ไหลมาจากผมเปื้อนเสื้อที่แผ่นหลังของเรางงไหมงงไหมงงเอ๊ะ เพื่อนๆพยายามเอา ผ้าขนหนูก็ได้มาม้วนผมเราไว้หรือว่ามาโปะไว้ที่ไหล่ของเราก็ได้นะคะขั้นตอนที่4นะคะคือการซื้อสบู่เบนเนตสีส้มมาใช้ก็คือว่าสบู่เบนเนตสีส้มใช่ไหมจินไม่รู้ว่ามันช่วยรักษาสิวหรือเปล่านะคะแต่ว่าคือจินได้ไปศึกษา จินได้ไปอ่านในพันทิปบ้างในนู้นบ้างเขาบอกว่าเอ้ยลองใช้สบู่เบนเนตสีส้มสิคะอะไรเงี้ยจินก็เลยไปซื้อมาใช้ทุกคนแล้วมันก็หายจริงๆนะเว้ย มันหายจริงๆทุกคนทุกคนลองไปซื้อใช้ดูนะคะเผื่อว่าใครใช้ถูกก็หายไปก็ดีใจด้วยอะไรงี้ราคาไม่แพงค่ะ40กับ50 40จะ50 บาทแค่นั้นเองลองดูเพราะว่าจินลองมาแล้วมันหายอะสบู่เบนเนตสีส้มนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่5ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือ การที่เรานั้นต้องซักผ้าปูที่นอนบ่อยๆนะคะ เพื่อที่จะกำจัดสิ่งสกปรกโสโครกโสมมของเรานั่นเองค่ะทุกคนซึ่ง เป็นสาเหตุของการเกิดสิวที่หลังของเราได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็คือวิธีที่จินใช้แล้วก็มัน หายนะทุกคนทุกคนสามารถนำวิธีของจินนะไปใช้หรือไป adapt กับวิธีของตัวเองได้นะคะเพื่อที่จะ ทำให้ ถูกกับตัวเองที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะจินหวังว่าสิวที่หลังของทุกคนจะหายนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะอย่าไปเครียดมันค่ะ
สิวมันก็คือสิวนะเดี๋ยวมันก็หายไปเราเก๋มันก็หาย
โอเคค่ะวันนี้จินก็ขอลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปอันนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งก้งกิ้งกุ้งให้จินด้วยนะคะวันนี้จินลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายเอ้าบ๊ายบายแล้วหวัดดีทำไมอะ <laughs> บ๊ายบาย วันนี้ปากแดงปะ รีบทาไปหน่อยรีบมาอัดคลิปอะ บ๊ายบายค่ะ